อ่า อันนี้คือเริ่มต้นเด้อค่ะ อันนี้เริ่มต้นจ้า เริ่มต้นแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้ เริ่มต้นนะคะ เอาเข้า เอาเข้านี่ให้มัน เอาเข้ารูนี่ให้มันเต็ม นี่คือจอมติบข้าวค่ะ คลิปนี้จะให้เบิ่ง อ่า การเริ่มต้นของการสานติบข้าว ไผมักเส้นน้อยเส้นใหญ่แล้วแต่อัธยาศัยเด้อค่ะ นี่
ใช้เส้นอะไรทำคะ
ใช้เส้น ใช้เส้นกกค่ะ เส้น เส้นต่ำ เส้นต่ำ อ่า สาดบ้านเรา เขาเอิ้นว่าเส้นไหลค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปที่ให้เบิ่งต้นมันอยู่ค่ะ คลิปที่ให้เบิ่งต้นมันอยู่ อันนี้มันจะเต็มแล้วเด้อค่ะเด้อ ถ้าพร้อมที่จะไปต่อแบบ ไปต่อเนื่อง ต่อเนื่องนี่เราต้องเพิ่มไส้มัน ไส้มันก็จะเอา เนี่ยค่ะ ตัวของเพิ่นนี่ล่ะเอง ตัวของเขาเองนี่ล่ะเป็นไส้ บ่เอาอย่างอื่นค่ะ จะลงแบบนี้ โปรดติดตามช่องตาพจน์ยายแหว๋วแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากแหน่ จะพาสานนั่นสานนี่ บ่เว้าภาษากลาง เว้าภาษาท้องถิ่น <laughs> อ่า จะมาแบบนี้ค่ะ จะเริ่มต้นไปแบบนี้ เริ่มต้นไปแบบนี้เด้อค่ะเด้อ โอเค คลิปหน้าต่อเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าจะมาต่อใหม่ จ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ